สวัสดีครับ สวัสดีเจ้านายทุกท่าน วันนี้มารีวิวกับชุดเครื่องเสียง xcaliber นะครับ ขาดไม่ได้กับชุดฟิวส์นะครับ SAK นะครับลำโพงขนาด 8 นิ้วนะครับ xcaliber พร้อมแหลมจานนะครับด้านซ้ายแล้วก็ขวานะครับ pre 7 band xcaliber นะครับผมเอาไว้ใต้คอพวงมาลัยได้นะครับสอง Channel xcaliber นะครับ พร้อมพัดลมระบายความร้อน ตัวนี้แรงพอสมควร 80.4 xcaliber นะพวกคลาส AB ต้องใส่พัดลมนะครับ ชุดหลังลำโพงขนาด 6.5 นิ้ว xcaliber แล้วก็ 4 นิ้ว xcaliber ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา ไฮไลท์สุดก็จะเป็นตู้หลังเบาะนะครับท่าน ตู้หลังเบาะ 12 นิ้ว xcaliber นะครับ ขยับเบาะ 2.75 นิ้ว 2.75 นิ้วครับ รีวิวแค่นี้ครับ สวัสดีเจ้านายทุกท่าน สวัสดีครับ